เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
คุณผู้ชมคะทางสำนักข่าว ทีนิวส์ เรายังคงเกาะติดความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อแดงในโลกอินเทอร์เน็ตอย่างใกล้ชิดนะคะโดยเฉพาะความคิดเห็นต่อกรณีที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์มีความสัมพันธ์กับกองทัพที่ฝ่ายคนเสื้อแดงถอดรหัสว่าเป็นการซูเอียกับอำมาตย์ การตั้งกระทู้ว่าคุณรู้สึกไม่พอใจพรรคเพื่อไทยบ้างหรือเปล่าของสมาชิกคนเสื้อแดงคนหนึ่งบนหน้าเว็บไซต์ทางอินเทอร์เน็ต Freedom คือรูปธรรมของสมมติฐานที่ว่านี้ค่ะ อย่างไรก็ตามสำนักข่าวทีนิวส์ต้องขออนุญาตนะคะเซ็นเซอร์คำบางคำออกเพราะอย่างไรเสียเว็บไซต์ที่ว่านี้ก็ยังคงซึ่งไว้ซึ่งการโจมตีสถาบันเป็นหลักค่ะ เชื่อว่าความไม่พอใจมีได้ด้วยกันทุกคนแต่บางครั้งเพื่อให้ได้ตามสิ่งที่หวังเราก็ต้องรู้จักทำใจเอาไว้บ้าง แม้ถามว่าพี่น้องคนเสื้อแดงจะชนะการเลือกตั้งได้จัดตั้งเป็นรัฐบาลแต่การทำงานก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดภายใต้ปัญหารอบด้านซึ่งไม่ง่ายเลยที่จะฝ่าฟันให้พ้นเงาของปีศาจไปได้ที่ผ่านมานายกหญิงของเรานอกจากจะสวยแล้วยังเก่งด้วยทำงานแทบไม่มีเวลาเป็นของตัวเองก็น่าเห็นใจ นโยบายบางอย่างรัฐมนตรีอาจทำงานไม่ได้ดั่งใจเราแต่ขอให้เข้าใจว่าประเทศไทยไม่มีประชาธิปไตยที่แท้จริงรัฐมนตรีต้องไปเอาใจคนจันไรที่เป็นเจ้าของประเทศอีกด้วยดังนั้นผลงานจึงเป็นไปได้อย่างที่เห็นรัฐมนตรีหรือรัฐบาลต้องปฏิบัติหน้าที่ให้ต้องเป็นไปตามสภาวะการ แต่โปรดเชื่ออย่างหนึ่งว่าเป้าหมายไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนคงเป็นเพียงแค่การแสดงให้สมจริงสมจังก็เท่านั้นเพราะสิ่งที่ชนะการเลือกตั้งคือเสียงสวรรค์ที่มาจากประชาชนทนเอาหน่อยละกัน หรือจะเอาแบบที่ลึกซึ้งกว่านั้นกับบทความของคอลัมนิสต์ฝ่ายคนเสื้อแดงที่ใช้ชื่อลูกชาวนาไทย เรื่องผมคิดว่ารัฐบาลกับอำมาตย์กำลังเล่นบทตีสองหน้ากันทั้งคู่ คือสถานการณ์แบบนี้เพิ่งเริ่มต้นกันใหม่ๆทั้งรัฐบาลและอำมาตย์ประชาชนเพิ่งเลือกรัฐบาลมาและชาวโลกจับตา ส่วนอำมาตย์ก็ยังคงมีพลังพอสมควรและรัฐบาลเพิ่งสถาปนาใหม่อำนาจยังไม่มั่นคงเท่าใดนักการบุกลุยเอามันเลยผมว่าหากผมเป็นแม่ทัพเองผมก็รอสะสมกำลังให้เข้มแข็งก่อนคงไม่บุ่มบ่ามลุยตอนนี้เพราะมันจะดูโง่เขลาไปหน่อยเราลุยเลยก็บีบบังคับให้ฝ่ายตรงข้ามต้องต่อสู้สงครามก็เกิดขึ้นในภาวะที่เราไม่พร้อมอย่างสมบูรณ์อำนาจยังไม่มั่นคงก็ต้องเล่นบทตีสองหน้าซ่อนดาบในรอยยิ้มทั้งคู่เพราะตอนนี้ขืนทำอะไรมากก็คงไม่เหมาะสม เนื้อหาข้างต้นสามารถจับอาการวิตกของลูกชาวนาไทยได้ไม่ยากว่าน่าจะได้รับผลกระทบมาจากภาพการตรวจเยี่ยมพลกำลังพลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกับกองบัญชาการเหล่าทัพทุกเหล่าทัพซึ่งเป็นไปอย่างชื่นมื่นและย้ำให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพกับรัฐบาลที่แน่นแฟ้นมากขึ้นทุกขณะ ไม่เพียงเท่านั้นลูกชาวนาไทยยังได้พูดถึงกรณีที่รัฐบาลประกาศเอาจริงเอาจังกับเว็บไซต์หมิ่นสถาบันว่าเรื่องปราบปรามเว็บหมิ่นผมว่าเขาคงประเภทขึงขังจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ย้ำตามกฎหมายนะครับ ประเภทปิดโดยพลการแบบยุคประชาธิปัตย์คงไม่ทำแต่หากผิดชัดเจนก็คงเลี่ยงได้ยากอันนี้มันเป็นมานานแล้วผมคาดเดาว่าน่าจะออกมาในรูปแบบนี้เพราะนี่คือการตีสองหน้าได้ดีที่สุด คือผมก็คงไม่เชื่อว่ารัฐบาลคงจะโง่ที่จะไปสยบอำมาตย์แต่มันก็ไม่ฉลาดที่จะแสดงความเป็นปรปักษ์แบบหักด้ามพร้าด้วยเข่าก็คงรำลิเกไป วิธีคิดบวกของลูกชาวนาไทยอาจนับว่าสมเหตุสมผลไม่น้อยแต่อีกด้านหนึ่งกลับแสดงให้เห็นนะคะว่าอาการหวาดวิตกของมวลชนคนเสื้อแดงต่อรัฐบาลยิ่งลักษณ์นั้นมีอยู่จริงเพราะไม่เช่นนั้นแล้วคงไม่ได้เห็นการออกมาแจกแจงและตั้งสมมุติตะล่อมใจตัวเองของคนฝ่ายเสื้อแดงแบบนี้ถึงขนาดยกย่องลีลาการแสดงออกของนายกรัฐมนตรีว่าไม่ธรรมดาซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นการแปลความหมายเป็นคำชมหรือว่าอะไรกันแน่ อีกอย่างนายกปูก็อยู่กลางสมรภูมิมานานแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ไม่ใช่เพิ่งเข้ามาแต่อาจเพิ่งออกมาอยู่ข้างหน้าทำให้คนอาจมองว่าไร้เดียงสาแต่ผมไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นคงรู้อะไรอะไรพอๆหรือมากกว่าผมคนในเว็บหรือคนทั่วไปแต่คงแสดงออกไม่ได้ว่ารู้อะไรไม่รู้อะไรก็คงต้องเล่นไปตามบทไปสถานการณ์มันน่าจะเป็นอย่างนั้น และก่อนที่สมาชิกที่ชื่อบูดูจะช่วยสำทับอีกแรงนะคะว่า มารยาหญิงร้อยเล่มเกวียนถ้ารู้จักเอามาผสมผสานในการบริหารได้เปรียบกว่าผู้ชายเยอะสับขาหลอกทำเป็นอ่อนนอกแต่แข็งในเป็นหลิวลู่ลมเนียนไปเรื่อยๆขี้คร้านจะหลอกตีกินได้เรื่อยๆ เห็นภาพคุณปูกับพวกเหล่าทัพทั้งหลายคิดอยู่เลยว่าคงสะใจคุณลูกชาวนาไทยแล้วล่ะ หรือสมาชิกอีกคนหนึ่งที่เลือกจะใช้คำประเภทที่สวยหรูกว่าคุณลูกชาวนาไทย ขออนุญาตใช้คำว่างานแฟนซีสวมหน้ากากได้ไหมไม่อยากให้เป็นเรื่องของกำลังเล่นบทตีสองหน้า นี่เป็นมุมมองของคนฝ่ายเสื้อแดงนะคะที่เริ่มปรากฏให้เห็นมาเป็นลำดับในห้วงของสถานการณ์ทางการเมืองที่มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นและอาจจะยากต่อการคาดเดานะคะว่าในท้ายที่สุดแล้วรัฐบาลยิ่งลักษณ์ซึ่งมีภาระสำคัญอยู่ที่การช่วยเหลือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรกลับประเทศจะเล็งเห็นประโยชน์ของฝ่ายกองทัพหรือคนเสื้อแดงมากกว่ากันซึ่งก็แน่นอนว่าการตัดสินใจเลือกตัวเลือกใดตัวเลือกหนึ่งย่อมให้ผลที่แตกต่างกันค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกกันต่อค่ะ